โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลตั้งอยู่เลขที่ 137 หมู่ 6 ตำบลคุลุ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ บนเนื้อที่ 45 ไร่ 82.40 ตารางวา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ มีนักเรียนจำนวน 3,154 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 166 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายวิเชียรแสงสี ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมตระการพืชผล นายอรุณส่องแสง รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลและงบประมาณ นางจุไรรัตน์หลักชุม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป นางสาวภัทรสุดามาธริศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางจารุวรรณเสียงไพเราะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มุ่งสู่หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยอาศัยการมีส่วนร่วม โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้และการคิดวิเคราะห์ ดังปรัชญาโรงเรียนที่ว่า นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี สีประจำโรงเรียน เทาแดง โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โดยได้จัดทำหลักสูตรที่มุ่งเน้นสร้างคนเก่งให้มีความสามารถที่หลากหลาย ดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นประกอบไปด้วย ห้องเรียนทั่วไปจำนวน 12 ห้องเรียน 4 แนวการเรียน 1. การงานอาชีพและภาษาอังกฤษ 2. คอมพิวเตอร์และภาษาอังกฤษ 3. ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ 4. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ และห้องเรียนพิเศษจำนวน 2 ห้องเรียน 1. ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม 2. ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนทั่วไปจำนวน 10 ห้องเรียน 3 แนวการเรียน 1. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ 2. วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และคอมพิวเตอร์ 3. ภาษาไทย สังคมศึกษา และเทคโนโลยี และห้องเรียนพิเศษอีก 2 ห้องเรียนได้แก่ โครงการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม SMTE โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และภาษา มีทักษะกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ มีสุขภาพพลานามัยดี มีคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย โครงการห้องเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษ English Gifted Learner โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ที่มุ่งส่งเสริมความเป็นเลิศทางภาษา รู้คุณค่าความเป็นไทย ใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรม โดยทุกแนวการเรียนจะมีรายวิชา โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ทั้งวิชาการศึกษาค้นคว้าและสร้างองค์ความรู้ และรายวิชาภาษาต่างประเทศ ที่มีภาษาที่สองเพิ่มเติมจากภาษาอังกฤษ คือ ภาษาจีน นอกจากนี้ โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ได้จัดเตรียมแหล่งเรียนรู้ไว้อย่างหลากหลาย เพื่อให้การจัดการศึกษาเจริญงอกงามได้อย่างเต็มที่ อาทิ ห้องสมุด แหล่งค้นคว้าหาความรู้ที่อุดมไปด้วยหนังสือคุณภาพ และสื่อการเรียนรู้มากมาย ห้องสื่อการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ห้องฝึกปฏิบัติการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ธนาคารโรงเรียน ศูนย์การผลิตสื่อเผยแพร่ข้อมูลประชาสัมพันธ์ ศูนย์เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้การงานอาชีพ ห้องจริยธรรม สวนวิทยาศาสตร์ และโดมอเนกประสงค์ 50 ปี ศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมทั้งของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนมัธยมตระการพืชผลมีความเชื่อมั่นว่านักเรียนทุกคนมีอัจฉริยภาพที่แตกต่างกัน การจัดการศึกษาของโรงเรียนจึงมุ่งตอบสนองความถนัดที่หลากหลาย ด้วยการจัดทำโครงการส่งเสริมศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศในทุกสาขาวิชา จัดกิจกรรมสร้างเสริมทักษะชีวิต พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ การทำงานเป็นหมู่คณะ และสร้างอุปนิสัยของผู้นำ เพื่อการเป็นรากฐานในการเป็นพลโลกที่มีคุณภาพ ด้วยความพร้อมในทุกๆด้าน ส่งผลให้โรงเรียนและนักเรียนได้รับรางวัลความสำเร็จ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับชาติเป็นจำนวนมาก อาทิ รางวัลโรงเรียนบริหารจัดการตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา 2559 รางวัลสถานศึกษาที่บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ปีการศึกษา 2560 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับทอง ปีการศึกษา 2562 การแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 เป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 53 รายการ ผลการแข่งขันได้รับรางวัล 28 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน และ 8 เหรียญทองแดง และได้เข้าร่วม 1 รายการ ซึ่งรางวัลระดับเหรียญทองได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 3 รายการ ดังนี้ การแข่งขันคณิตคิดเร็ว ม.1 ถึงม.3 การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมือง เดี่ยวแคน ม.4 ถึงม.6 การแข่งขันอากาศยานบังคับด้วยวิทยุ ประเภทพิชิตเป้าหมาย ม.4 ถึงม.6 เด็กหญิงปิยธการ พรหมพันห่าง ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเทควันโดหญิง กีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 38 จังหวัดนครสวรรค์ ได้ลำดับที่ 20 ด้วยคะแนน 97.17 การแข่งขันฟิสิกส์สับประยุทธ์ โรงเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เครือข่ายกลุ่มภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ผลการสอบแข่งขันทางวิชาการนานาชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัล 1 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานี ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะ ชิงโล่รางวัลประธาน จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันมาฆบูชา ประจำปี 2566 นางสาวสสิการชากุลชอบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/11 ห้องเรียนพิเศษ ESM ผ่านการทดสอบรับทุนการศึกษา ไปศึกษาณมหาวิทยาลัยซานดิเอโก สหรัฐอเมริกา โดยไม่มีค่าใช้จ่าย นักเรียนผ่านการสอบคัดเลือก เพื่อเข้ารับการอบรมโอลิมปิกวิชาการ สอวน ค่าย 1 ประจำปีการศึกษา 2565 จำนวน 2 คน โดยผ่านสาขาวิชาเคมีจำนวน 1 คน และสาขาวิชาชีววิทยาจำนวน 1 คน ในก้าวต่อไป โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล ยังคงมุ่งมั่น สร้างสรรค์ สิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักเรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่ายในทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ เพื่อที่จะสร้างนักเรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง เป็นผู้ที่มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ 21 อย่างยั่งยืนสืบไป